สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับคลิปนี้พี่โอขออนุญาตพูดแบบรวดเดียวไม่มีการตัดต่อตลอด 10 นาทีนะครับพี่โอจะคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง Aquaman and the Lost Kingdom หรือ Aquaman กับอาณาจักรสาบสูญซึ่งเป็นภาคที่ 2 ต่อจากภาคแรกในปี 2018 แล้วก็เป็นเรื่องที่ 15 ของจักรวาล DC ที่เพิ่งจบไปจะบอกว่าเป็นจักรวาล DC ปัจจุบันก็คงไม่ได้แล้วเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วเขานับว่าเป็นเรื่องสุดท้ายเป็นการปรากฏตัวในบทอควาแมนครั้งสุดท้ายของเจสันมัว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 นะครับ ในบทของอควาแมนแล้วก็รวมทั้งทุก character ในจักรวาล DC ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะมีเบน แอฟเฟล็กมีไมเคิลคีตันอันนั้นของไอเดียของ โปรดิวเซอร์ผู้จัดการคนเก่าของค่าย DC Warner นะครับเขาอยากให้ไมเคิลคีตันมาเล่นแล้วต่อมาก็มีข่าวเรื่องของเมราคือแอมเบอร์เฮิร์ดที่ มีคดีความกับจอห์นนี่เดปแล้วก็ มีการบอกว่าโดนตัดบทโดนลดบทบาทลงไปแล้วก็มีการสลับบทเขาบอกว่าตอนแรกเมราเนี่ยจะมาคู่กับอควาแมน ในศึกในภาคนี้นะครับเพื่อต่อสู้กับคนร้ายแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเบน แอฟเฟล็กเอาเข้าจริงแล้วเบน แอฟเฟล็กนี่ยังมีชื่ออยู่ใน IMDb เช้านี้ที่พี่โอดูนะแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ไปดูหนังเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็ขอขอบคุณค่าย Warner ที่เชิญไปชมภาพยนตร์เรื่อง Aquaman and the Lost Kingdom ที่ M Quartier นะครับงานรอบสื่อมวลชนจัดดีมากมีของแจกมากมายนี่การ์ดสวยมากพี่โอได้ดูในระบบ IMAX 3 มิติซึ่งมันยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็คือแบบว่าเวลาฉากที่ต่อสู้ฉากสงครามฉากสู้รบฉากแอคชั่นเนี่ยเก้าอี้นี่สั่นเหมือนกับดู 4DX เลยทำให้รู้สึกว่าอยากดู 4DX มากนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ใน IMAX แล้วก็ใน 4DX ก็น่าจะใส่แว่น 3 มิติทั้งคู่นะใช้ระบบ Screen X ด้วยแต่พี่โอไม่แน่ใจว่า Screen X ฉาย 3 มิติหรือเปล่าขอบคุณงานเลี้ยงที่เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีนะครับมีอาหารการกินมากมายไอติมอร่อยเครื่องดื่มผสมแอลหรือไม่ผสมแอลก็อร่อยนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มค็อกเทลมีของที่ระลึกนี่กระเป๋าสวยมากครับแล้วก็มี handbill นี้พี่โอนอกจากจะได้จาก Warner แล้วก็ยังได้มาจาก Major ด้วยนะครับสามารถที่จะเอามาแจกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังของช่องนี้ได้เดี๋ยวติดตามการเล่นเกมในโอกาสต่อไปแล้วก็ยังมีสมุดโน้ตด้วยนะครับตอนนี้ที่เมเจอร์ก็มีชุดป๊อปคอร์นเป็นถังข้าวโพดแล้วก็เป็นน้ำดื่มลายอควาแมนด้วยซึ่งพี่โอยังกินไม่หมดก็เลยเอามาโชว์ไม่ได้กลัวจะหกตรงนี้นะครับ เมื่อคืนหลังจากรอบสื่อเนี่ยในรอบสื่อเขาให้สัญญาไว้ว่าจะไม่แสดงความเห็นใดๆในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มจนกว่าจะถึงเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 20 ซึ่งตอนนี้พอถึงเวลา 9 นาฬิกาแล้วพี่โอก็ต้องรีบมาคุยก่อนเพราะว่าวันนี้บางทีพี่โอมีงานโรงเรียนช่างกลขสทบนะครับก็เลยต้องขออนุญาตคุยแบบรวดเดียวไม่ตัดต่อก็ใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มานี่แหละก็คือเป็นภาพประกอบจากเรื่อง Aquaman ก็อย่างที่บอกว่าบทของเบน แอฟเฟล็กโดนตัดไปไม่มีนะครับบทของเมราที่เขาบอกกันว่าจะโดนลดบทบาทนั้นพี่โอดูแล้วพี่โอรู้สึกว่ามันก็เป็นบทที่เหมาะสมดีแล้วอะบทออกจะเยอะกว่านิโคลคิดแมนด้วยซ้ำเพราะว่าพี่โอแอบเชียร์ว่านิโคลจะเยอะแล้วตามข่าวเขาบอกว่าวิลเลมเดโฟนะครับคนที่เป็นอาจารย์วอลโก้เขาติดภารกิจคือ ตารางเวลาการถ่ายทำเนี่ยมันไม่ลงตัวเขาก็เลยไม่ได้มาเล่นที่พี่โอเสียดายบทนี้มากแล้วในเรื่องนี้ก็ตัดบทไปเฉยๆโดยที่ไม่ได้มีเท้าความอะไรมากแค่เอ่ยถึงเล็กน้อยเท่านั้นพี่โอชอบบทนี้มากคือถ้าได้อาจารย์วอลโก้มาเป็นผู้คุมยุทธศาสตร์ในเรื่องนี้มันน่าจะสนุกกว่านี้มากนะครับอันนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนบทไปให้นิโคลคิดแมนแต่พี่โอรู้สึกเหมือนกับว่าเปลี่ยนบทไปให้กษัตริย์เซเบิลอะไรที่ดอฟดาร์เกนเป็นคนเล่นมากกว่าคนนั้นก็เลยมีบทบาทมากกว่าซึ่งพี่โอเสียดายในจุดนี้นะครับแล้วก็ฉากสงครามนี้มันไม่ได้เป็นสงครามระหว่างอาณาจักร7อาณาจักรเหมือนอย่างที่ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนอย่างคราวที่แล้วเป็นฉากสงครามนี้อลังการสุดๆก็เจมส์วานดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่พี่โอก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนตลกหรือเป็นคนโหดกันแน่เลยครับว่าเขาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเขาก็มีอารมณ์ของหนังต่างกันทั้งที่เรื่องนี้เขาก็เป็นคนกำกับเช่นเดียวกับภาคที่แล้วนะแต่ว่าผลงานของเขาก่อนหน้านี้มันก็มีทั้งInsidious หนังผี Conjuring ซึ่งนำแสดงโดยนี่ นำแสดงโดยนักแสดงคนเดียวกันแพทริกวิลสันซึ่งคนนี้เขามาเป็นผู้กำกับใน Insidious ภาคล่าสุดแล้วนะครับยกระดับขึ้นมาเขาก็เป็นนักแสดงคู่บุญของเจมส์วานมาตลอดเรื่องนี้หลังจากที่มีข่าวคราวมากมาย ก็เลยกลายเป็นว่า ตกลงเขาก็เลยได้รับการโปรโมทขึ้นมาเป็นพระรองเป็นคู่หูขึ้นมาแทนที่นะครับอารมณ์ของหนังหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงมีข่าวอะไรอะไรมาตลอดเนี่ยมันก็จะดูเป็นหนังเรื่องนี้จาก ที่มันเป็นแอคชั่นอลังการในภาคที่แล้ว ขอบเขตของความแอคชั่นมันลดลงไปนะครับลดลงไปก็ลดไม่มากหรอกเพราะว่ามันยังมีอะไรดีๆให้เห็นอีกเยอะแต่ว่าความแอคชั่นการต่อสู้อย่างโหดร้ายทารุณเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นการผจญภัยมากกว่าก็ชื่อ The Lost Kingdom นะครับก็คล้ายๆ The Lost World หรือว่า Journey to the Center of the Earth อะไรประมาณนี้ก็ ผจญภัยในดินแดนลึกลับใต้โลก แล้วก็มีทั้งบนเกาะเหนือโลก มีทั้งใต้โลกก็คล้ายๆกับเรื่องหนังที่เราเคยดูหนังผจญภัยเก่าๆ มีสัตว์แปลกๆ มีพืชแปลกๆ มารวมตัวกันในนี้ เน้นไปที่หนังเน้นความผจญภัยมากกว่านะครับ นอกจากความผจญภัยแล้วเนี่ย ความเป็นพี่น้องของเขาที่อันนี้พี่โอรู้สึกเหมือน Fast เลย เพราะว่าจริงๆเจมส์วานก็เคยผ่านผลงาน Fast มาก่อน ใน Fast เนี่ยตัวร้ายในแต่ละเรื่องแต่ละภาคภาคต่อมาจะกลับเป็นตัวดีหมดเลยอย่างไอ้นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ spoil นะ เพราะว่าเราเห็นในตัวอย่างแล้วว่าเขาจะต้องร่วมมือกับน้อง ซึ่งเป็นตัวร้ายในเรื่องที่แล้ว แล้วเรื่องนี้ต้องมาร่วมมือกันก็แสดงว่ามันก็ต้องเป็นครอบครัวมีความเข้าใจมีอะไรกันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่พี่โอว่าคล้าย Fast ซึ่งก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่า ทั้งเจมส์วานแล้วก็ทั้งเจสันโมมัวก็เป็นคนที่ผ่านงาน Fast มาแล้วนะครับ ยังหวั่นอยู่เลยว่าภาคหน้าภาค 11 นี่เจสันน่าจะกลายเป็นตัวดีใน Fast ด้วยซ้ำนะครับ ก็กลายเป็นว่าเขาก็จะเป็นคู่หู มันก็เหมือนเป็นหนังทั้งหนังครอบครัว หนังคู่หู และที่สำคัญที่เพิ่มขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาก็คือความตลกสนุกสนานของเรื่องนี้ มันดูเบาสมองมาก มันดูเพลิดเพลินมากนะครับ ถึงแม้ความสั้นของเรื่องจะสั้นกว่าภาคที่แล้ว ภาคนี้สั้นเพียงแค่ 2 ชั่วโมง 5 นาที ภาคที่แล้ว 2 ชั่วโมง 23 นาที แต่ภาคที่แล้วอิ่มจุใจ ภาคนี้ก็จุใจแหละ มันก็รู้สึกพอดีพอดี แต่ ไอความแอคชั่นที่ว่ามันลดลงไปเนี่ย เพราะว่าเราคำนวณเวลาเรารู้เวลาก่อนที่หนังจะฉายแล้วไงว่า 2 ชั่วโมง 5 นาที มันก็ผจญภัยอยู่นั่นแหละ มันก็ตลกอยู่นั่นแหละ มันก็ เรื่องมันเลื่อยจนเราแทบจะไม่เห็นการต่อสู้ของ Black Manta ยายาอับดุลมาทินที่ 2 ซึ่งน่าจะเป็นตัวเด่น น่าจะมีการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ เพราะว่าในตัวอย่างเราเห็นว่าเขาแค้นมาก เขาอยากจะฆ่าอควาแมนทั้งครอบครัว อันนี้พี่โอจะไม่ spoil นะว่าทั้งครอบครัวมีใครมีอันเป็นไปอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องไปดูเอาเอง แต่ก็ spoil นิดเดียวว่าเราจะเห็นบทบาทของ Black Manta ไม่คุ้มกับที่เรารอคอยนะครับ รวมทั้งมันมี Last Boss ตัวใหญ่อีก ซึ่งปูเรื่องมาตลอดว่าไอ้ตัวใหญ่ที่ตัวที่ใช้บงการ Black Manta ให้มาอาละวาดในภาคนี้มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาตลอด แต่พอหลังจากหนังเดินเรื่องไปนานมากทั้งผจญภัยทั้งตลก ทั้งครอบครัวนานมากจนมันใกล้จะจบเวลาหนังแล้ว เราก็พอจะเดาได้แล้วว่าตัวร้ายมันก็คงจะไม่มีบทบาทอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ อย่างที่ว่านะครับ เราคิดว่ามันจะน่าจะยิ่งใหญ่น่าจะลำบากลำบนมากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย แล้วมันน่าเสียดายตรงที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการจบจักรวาล DC ในยุคนี้นะครับ ก่อนที่เจมส์กันจะรื้อทำใหม่ เริ่มที่ Superman Legacy ในปีหน้าก็น่าเสียดาย แต่ว่ายังมี end credit นะครับ end credit ก็ตลกมาก มันเป็นความตลกของเรื่องนี้ แต่ว่าสำหรับบางคนอย่างพี่โอรู้สึกว่ามันเป็นฉากที่น่ารังเกียจชวนแหวะพอสมควรทีเดียวนะครับ ไม่ ฉากที่ชวนแหวะชวนโหดมันไม่ใช่ฉากเลือดตกยางออกเป็นฉากที่ เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดในเรื่องก็แล้วกัน แต่สัตว์ประหลาดในเรื่องมีตัวน่ารักด้วยนะมีตัวปลาหมึกพี่โอชอบมากนะครับ ก็ อยากจะหนังเข้าวันนี้แล้วครับทั่วประเทศสัปดาห์นี้มีหนังเข้าแค่2เรื่องเท่านั้นก็คือเรื่อง Aquaman and the Lost Kingdom อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นหนังคอนเสิร์ต Beyoncé นะครับก็ ไม่ได้แย่งกลุ่มเป้าหมายเท่าไหร่ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูหนังของสัปดาห์ที่แล้วก็น่าเสียดายนะครับเพราะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มียังทุกเรื่องยังฉายหมดยกเว้น Aquaman ภาคแรกพี่โอดู2ภาคติดกันดู Aquaman ภาคแรกที่เมเจอร์สุขุมวิทรอบบ่าย2แล้วก็มาดูภาค2ที่ งานรอบสื่อ M Quartier ก็เลยทำให้สามารถ ได้รับความทรงจำแล้วก็เปรียบเทียบภาค1กับภาค2ได้ง่ายภาคแรกพี่โอยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวก็คิดว่าอาจจะทำคลิปรีวิวเร็วๆนี้เพราะว่าสัปดาห์นี้ไม่มีหนังอื่นอีกเลยนะครับ Beyoncé พี่โอก็คงไม่ได้ดูแล้วส่วนภาค2เนี่ยพี่โอจะมีรีวิวอีกครั้งหนึ่งกับ Marty Watch Movie Marty จอมเบิงหนังหลังจากที่ได้ชมกันอีกรอบในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เดี๋ยวจะขอเปิดดูก่อนซิว่ามีอะไรพลาดเผื่อจะได้พูดในคลิปนี้เลยนะครับ เจมส์วาน เจสันโมมัว แพทริกวิลสัน แอมเบอร์เฮิร์ด บทแอมเบอร์เฮิร์ดพูดไปแล้วนะ ยายาอับดุลมาทิน นิโคลคิดแมน ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ก็ติดตามชมกันในโรงภาพยนตร์ ถ้าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะเป็น spoil ไว้เดี๋ยวค่อย spoil ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ พบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ